สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมนิยามค่ะ วันนี้ถือว่ารายการธรรมนิยามนะคะจะมีโอกาสสำคัญอีกครั้งหนึ่งค่ะในการที่สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ประสงค์ ปริปุณโณนะคะ วันนี้พระอาจารย์ประสงค์ ปริปุณโณที่ พี่น้องท่านผู้ชมรู้จักดีในโครงการกลับตาลปัตรวันนี้มีโครงการในการที่จะสร้างอาสมเพื่อปฏิบัติธรรมนะคะและดิฉันก็มาอยู่ที่นี่แล้วค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์คะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะโครงการกลับตาลปัตรเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะเป็นโครงการที่ใครๆก็รู้จักกันดี <laughs> ทำได้ระยะหนึ่งแล้วแต่วันนี้ที่โยมมานั่งอยู่นี่คือที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี พระอาจารย์คะจากวัดบางปรากฏที่นครนายกวันนี้ท่านมาอยู่ที่บ้านคาราชบุรี โครงการที่นี่คือโครงการอะไรคะ
ก็เป็นโครงการ ทำสถานที่สำหรับภาวนา แล้วก็
ภาวนา
จะมีบางอย่างซึ่งตาลปัตรที่วาดไว้ตอนนี้200กว่าตาลปัตรละ ก็มีคนถามอยู่เรื่อยว่า
จะเก็บยังไง
เก็บไว้ที่ไหนเก็บยังไงเพราะเคยไปที่งานวัดลอยฟ้าตอนนั้นก็น่าชื่นใจจ้ะมีผู้คนให้ความสนใจเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ประทับใจก็คุณหมอประเวศวสี
ค่ะ
ท่าน เห็นด้วยกับโครงการท่านก็มาเซ็น แสดงความยินดีอนุโมทนาที่จัดโครงการนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเราก็เลยวาดมาเรื่อยๆจน200กว่าตาลปัตรก็นึกว่าน่าจะหาที่เก็บ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบ้านนอกคิดว่าความเจริญไม่ใช่ไปอัดกันในกรุงเทพอย่างเดียวมันน่าจะกระจายออกมาต่างจังหวัดบ้าง
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะทำเอาไว้
เรียกว่าเป็นอาสม
อาสมจ้ะ
อาสมเป้าหมายคือจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมก่อนสถานที่ปฏิบัติธรรม
จ้ะ
แล้วก็จะแสดงตาลปัตรในโครงการที่นี่ด้วย
ก็คงจะค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อย
ค่อยๆทำทำไมมาเลือกที่นี่คะบ้านคาราชบุรีตรงน้ำพุร้อนโป่งกระทิงแห่งนี้ค่ะ
เอาที่เลือกพอดีเขาถวายที่จะที่อื่นก็ไม่ให้นี่ <laughs> ถ้าก็ให้ก็คงจะไปหาพอดีตรงนี้ก็ให้ไว้ก็เลยนึกว่าสถานที่พอเป็นไปได้
ค่ะ
ก็เลยมาทำตรงนี้
ที่ตรงนี้คือ8ไร่
8 ไร่
8ไร่ วันที่20ที่ผ่านมาพระอาจารย์ทอดพระป่าจัดทอดพระป่าเพื่อสร้างสำนัก สร้างอาสม
จ้ะสร้างอาสม
นะคะ ตั้งใจจะสร้างเป็นอาคารมากน้อยขนาดไหนคะพระอาจารย์คะ
แรกๆเลยคงจะหาที่พักก่อน
หาที่พักก่อน
เพราะว่าเริ่มชราแล้ว
จริงๆแล้วนิทานธรรมกับตาลปัตรเนี่ยพระอาจารย์คะ ก็คือรวบรวม รวบรวมเนื้อหาข้อคิดต่างๆที่อยู่ในแผ่นตาลปัตรแต่ละแผ่นมาไว้ในนี้200กว่าตาลปัตรเนี่ยนะคะพระอาจารย์เริ่มต้นมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ10กว่า20ปีแต่เริ่มที่จะมาทำเก็บเอาไว้ตอนแรกๆเลยก็ทำแจกตามวัดต่างๆเพราะว่าเวลาบรรยายทำแล้วไปที่วัดจะมีตาลปัตรเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราชอบวาดภาพอยู่ก็จะวาดภาพดอกบัวบ้างภาพดวงตาบ้าง แล้วก็นิทานเรื่องตีนกระตาซึ่งคนชอบกัน
อือฮึ ค่ะ
ตอนนั้นก็เลยจะวาดอยู่เรื่อยๆแล้วก็ถวายวัดต่างๆจน
ค่ะไม่ได้เก็บไว้
ไม่ได้เก็บไว้จ้ะ
ทำเสร็จก็ถวายไป
ทำเสร็จแล้วก็ถวายไปจนกระทั่งตอนที่ไปอยู่ที่วัดปัญญานันทารามแล้วก็พระองค์โสมท่านเสด็จไป
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็วาดไว้ ประมาณสัก 7-8 ตาลปัตรแล้วพระองค์ท่านเห็นท่านก็เลยถามว่าเป็นภาพอะไร อาตมาก็ถามว่าจะเอาภาพไหนท่านบอกเอาทุกภาพ ก็เลยอธิบายพออธิบายไป
ค่ะ
พระองค์ท่านชอบก็บอกว่าน่าจะมีเยอะๆจะน่าจะมีเยอะๆหลังจากนั้นเราก็
โครงการ
มีคนเห็นด้วย
ค่ะ
ก็เลยเริ่มที่จะวาดแบบจริงจังขึ้นมา แล้วก็โชคดีว่ามีคุณ รู้สึกจะเป็นคุณกรณ์นะที่เป็นนักวาดการ์ตูน เขาเข้ามาร่วมโครงการแล้วก็ดึงเพื่อนๆเข้ามา
ค่ะ อ๋อก่อน
คุณโกศลทองด้วงตอนนั้นก็เลยพอเขาดึงเพื่อนๆวาดเก่งๆเขาวาดการ์ตูนขายอยู่พอเข้ามาร่วมปั๊บภาพมันสวยงามขึ้นมาหลังจากนั้นก็เลย เริ่มจัดมาประมาณสัก6 ครั้ง 7 ครั้งได้ละ
ค่ะเป็นแรงบันดาลใจจากอะไรคะที่เห็นว่าตาลปัตรควรจะทำให้มีเรื่องราวมากกว่าที่ปกติเราเห็นกันนะคะ
อาตมาครั้งแรกเลยไปเห็นที่สวนโมกก็คือท่านอาจารย์พุทธทาสที่เห็นด้านหลัง
การทำงานคือการประพฤติธรรม
ตาลปัตรเก่ามากเราก็เลยดูว่าเอ๊ะ มันใช้ได้นี่เพราะตาลปัตรปกติแล้วก็จะมีด้านหนึ่งที่เป็นโฆษณาแล้วแต่ว่าใครถวายที่วัด
ตัวอย่างเนี่ยนะคะอย่างเช่นด้านนี้เนี่ยก็ที่ระลึกในงานอุปสมบท
อุปสมบท จ้ะ
นะคะ
คุณพระบวชกันประมาณ7 วัน 15 วันแล้วก็จะทิ้งตาลปัตรไว้ที่วัดเพราะฉะนั้น
พระทุกรูปจะได้
จะมีตาลปัตรแบบนี้
หมายถึงพระภิกษุที่บวชนะคะ
จ้ะ
พอบวชเสร็จ7วัน15วันหรือเดือนหนึ่งสึกกลับบ้าน
ก็ทิ้งไว้ที่วัดหมดเลย
แล้วไม่เอาไปเป็นที่ระลึกเหรอคะ
อ๋อไม่มีจะไม่มีใครเก็บ
อุตส่าห์เขียนว่าเป็นที่ระลึก
ไม่มีใครเก็บไว้ที่บ้านก็จะอยู่ที่วัดหมด
ก็จะอยู่ที่วัดด้านนี้ก็จะมีรูปอย่างที่เห็น
จ้ะ
ด้านนี้ล่ะคะปกติแล้วจะเป็นอะไรรูปอะไรคะ
เป็นว่างๆไม่มีอะไรเลยจ้ะไม่มีอะไร
แล้วก็ยังไม่มีใครมีไอเดียหรือแนวคิดแปลกที่จะใส่อะไรลงไปในอีกด้านหนึ่งด้วย
ปกติคุณพระท่านถ้าเป็นสมัยอาตมาบวชใหม่ๆก็จะเขียนศีลห้าเขียนศีลห้าปะเข้าไปเพราะว่าบางทีเขาให้ขึ้นไป
คติธรรม
ให้ศีลโยมให้ไม่เป็นก็จะแอบดูจ้ะ
กลัวกันลืม เหมือนเนื้อเพลง
นั่นแหละจ้ะนั่นแหละจ้ะก็คือจะเขียนปะเข้าไปเฉยๆตอนแรกๆก็ไม่มีไอเดียอะไรแต่พอเห็นปั๊บเอ๊ะมันน่าจะพอเป็นไปได้ก็เห็นท่านอาจารย์ท่านเขียนแรกๆก็เอามาเขียนตัวหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
พอดีเราพอวาดภาพเป็นบ้างก็อดไม่ได้นะ
แผ่นแรกๆนั้นเขียนเรื่องอะไรคะ
เขียนตัวหนังสืออย่างที่ท่านอาจารย์เขียนการทำงานคือการปฏิบัติธรรมหรือว่าสุญญตาอนัตตาอตัมมยตาอะไรเนี่ยเราก็จะเขียนตัวหนังสือไปธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันมีช่วงหนึ่งซึ่งพอดีเราเขียน นิทานเรื่องตีนกับตาแล้ว
เคยฟังแต่ลืมแล้วค่ะท่าน
เล่าก็ได้แต่ว่าต้องช่วยกันตกลงไม่จะให้เล่าไหมเรื่องนี้
ถ้าลืมก็อย่าโกรธนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ คือเรื่องตีนกับตาถ้าเล่าคนเดียวไม่สนุกมันต้องช่วยกันเล่า
ค่ะ
ถ้าอาตมาชี้ข้างบน คุณโยมอัญชลีก็ต้องบอกว่า
ตา
วันนั้นโยมบอกว่าแว่นถอดแว่นก็ได้อะ ถ้าชี้ข้างบนก็
ตาค่ะ
ตาถ้าชี้ข้างล่างก็
ตีนค่ะ
จะ เริ่มเลยนะ
ค่ะ ตีน
กับ
ตา
อยู่กันมาแสนผาสุกจะนั่งลุกยืนเดินเพลินหนักหนามาวันหนึ่ง
ค่ะ ตีน
ทะลึ่งเอ่ยปรัชญาว่ามีคุณแก่
ตา
เสียจริงๆ
ตีน
ช่วยพา
ตา
ไปที่ต่างๆจึงได้ชมนางและสรรพสิ่งเพราะฉะนั้นดวง
ตา ตา
จงประวิงว่า
ตีน
นี้เป็นสิ่งควรบูชา
ตา
ได้ฟัง
ตีน
คุยโม้ก็หมั่นไส้จึงร้องบอกออกไปด้วยโทสาว่าที่
ตีน
เดินไปได้ก็เพราะ
ตา
ดูมัคคาเศษแก้วหนามไม่ต่
ตีน
ำดูมัคคาเศษแก้วหนามไม่ต่ำตีนชอบช่วงนี้มากเลยสาธุให้คนแต่งหน่อย
ท่านแต่งเอง
แต่งเองก็แต่งเองแล้วชอบเอง
จำได้มุกนี้
แต่งเองแล้วชอบเองนะเพราะฉะนั้น
ตา
จึงสำคัญกว่า
ตีน
ไม่ควรจะมาคิดดูหมิ่นสรุปว่า
ตา
มีค่าสูงกว่า
ตีน
ทั่วธานิน
ตีน
ไปได้ก็เพราะ
ตาค่ะตีนค่ะ
ได้ฟังให้ครั่งแค้นแสนจะโกรธเร่งกระโดดโลดไปใกล้หน้าผาเพราะอวดดีคุยเบ่งเก่งกว่า
ตา
ดวงชีวาจะดับไปไม่รู้เลย
ค่ะตา
เห็น
ตีน
ทำเก่งเร่งกระโดดก็พิโรธแกล้งระงับหลับ
ตา
ตาเฉย
ตีน
พา
ตา
ถลาล้มทั้งก้มเงยตกผาเลยตายห่าทั้ง
ทั้งตาตีน
ตกลงที่ก็ตายเพราะ
ไม่สามัคคีกัน
ขาดความสามัคคีเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราสามัคคีกันเหมือนมือซ้ายกับมือขวา
ค่ะ
มือซ้ายหิ้วน้ำมาพอหนักไม่ไหวบอกขวาช่วยหน่อยส่งปุ๊บขวาหิ้วทันทีขวาหิ้วขวาบอกเฮ้ยไม่ไหวแล้วช่วยหน่อยส่งปั๊บซ้ายช่วยหิ้วต่อพอไปถึงโอ่งทั้งขวาทั้งซ้ายช่วยกันเทน้ำก็เต็มโอ่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นความสามัคคีท่านให้สามัคคีเหมือนกับล้างมือด้วยมือ
ค่ะ
ล้างเท้าด้วยเท้า ถ้าเวลาเราล้างเท้าเราเอาเท้าเดียวล้างเนี่ยมันไม่ได้ต้องเอาเท้าซ้ายถูเท้าขวาเท้าขวาถูเท้าซ้ายมันจึงจะสะอาดตัวความสามัคคีมันทำให้ของยากกลายเป็น
ค่ะ ถูกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ง่ายค่ะ
ของช้ากลายเป็น
เร็วค่ะ
ของหนักๆพอสามัคคีกลายเป็น
เป็นเบา
เบาของราคาแพงๆเราสามัคคีรวมกลุ่มกันแล้วซื้อทิ้งเยอะๆของแพงก็กลายเป็น
ก็มีพลัง ของถูกค่ะเพราะซื้อหาได้ง่าย
ของถูก จ้ะ ทีนี้ของเราจะขายมันถูกๆเรารวมกลุ่มกันขึ้นมาซื้อขายมันก็กลายเป็นแพงขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นตัวความสามัคคีตรงเนี้ยสำคัญ
ก็แพง ค่ะ
ซึ่ง ถ้า ทุกคนในโลกนี้มีความสามัคคีโลกจะน่าอยู่มากเลยประเทศไหนมีความสามัคคีประเทศนั้นก็น่าอยู่